คืนสยองยินดีนำเสนอ ปอบสยองอาละวาด ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเวลาใกล้ครึ่งคืนแล้ว ทิดกล้าหนุ่มใหญ่ในวัยสามสิบปลาย ที่เพิ่งกลับจากนาหลังจากเดินวนเวียน ไล่เปลี่ยนเหยื่อใส่ตัวเบ็ด จนได้ปลาน้อยใหญ่เกือบเต็มคอง สองเท้าที่เปล่าเปลือยเดินย่ำอย่างคล่องแคล่วทะมัดทะแมง จนกระทั่งล่วงเข้ามาจนถึงท้ายหมู่บ้าน จึงเป็นเวลาที่ดวงจันทร์เสี้ยวลอยตรงศีรษะพอดี เรือนของทิดกล้าอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้าน ห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านพอสมควร แม้ทิดกล้าจะดำรงชีพด้วยการทำนา แต่รอบบริเวณบ้านของเขา ก็ปลูกพืชผักสวนครัว โดยมีกระถินเมียของตน คอยรดน้ำพรวนดินให้ ในระหว่างที่ตนออกไปนา ทั้งสองผัวเมีย และลูกชายตัวน้อยในวัยเพียงสามขวบ จึงอาศัยกันอยู่อย่างสงบและเรียบง่าย เมื่อทิดกล้าเดินมาจนถึงหน้าเรือน หลังน้อยที่สร้างจากไม้แล้ว ภายในเรือนมืดมิดและเงียบงัน ทิดกล้าที่คิดว่าลูกเมียคงหลับไปแล้วเพราะเวลาล่วงผ่านครึ่งคืน ค่อยๆเดินขึ้นเรือนไปอย่างแผ่วเบา เมื่อขึ้นไปยืนอยู่บนชานเรือน มือกำลังสัมผัสกับบานประตูเพื่อผลักเปิดออก แต่แล้วพลันต้องชะงักงานไปด้วยความสงสัย เมื่อภายในเรือน บังเกิดเสียงผิดปกติ เสียงกุกกักนั้น กำลังกัดเคี้ยวอย่างมุมมามดังแว่วให้ได้ยินด้วยความสงสัย ทิดกล้าจึงรีบผลักบานประตูนั้นเปิดผางออกทันควันเสียงบานประตูเปิดออกดังอย่างชัดเจนในความเงียบงัน ร่างดำตะคุ่มที่กำลังนั่งกัดกินบางอย่างอยู่ หยุดชะงักไปเล็กน้อยพร้อมเหลียวหน้ากลับมามอง เมื่อเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ทางเบื้องหน้า ทิดกล้าถึงกับตกตะลึงจนร่างแข็ง แสงจันทร์ที่สาดเข้ามาทางบานหน้าต่าง ทำให้ทิดกล้ามองเห็นร่าง ร่างนั้นค่อนข้างชัดเจน มันเป็นร่างของหญิงชรานางหนึ่ง ที่มีผมเผ้าหยาบยาวขาวกระเซิง ใบหน้าและผิวกายนอกเสื้อผ้าเหี่ยวย่น ดวงตาเป็นสีดำสนิท กำลังขยับปากกัดเคี้ยวลำไส้ ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมเรียงราย เลือดสดๆสีแดงฉานเปรอะเปื้อนฝีปาก แต่ที่น่าแตกตื่นตะลึง ลำไส้ที่มันกำลังกัดกินอยู่ในปากของมันนั้น เป็นลำไส้ของกระถินเมียที่รักของตน ที่นอนสิ้นใจตายดวงตาเบิกโพลง ด้วยความเจ็บปวดสาหัสก่อนสิ้นใจ และเมื่อมองไปทางลูกชายตัวน้อยยิ่งสร้างความโกรธเกรี้ยวเจ็บแค้นเป็นทัพทวี พอสภาพของลูกชายของตน ก็มีสภาพที่ไม่ต่างจากกระถิน ที่สิ้นใจตายไปด้วยความเจ็บปวดทรมานเช่นกัน มึง อีผีปอบ มึงฆ่าลูกเมียกู กูจะฆ่ามึงให้ได้ พร้อมกระชากมีดที่อยู่ในฝักข้างเอวออกมา วิ่งพรวดพุ่งเข้าไปหาปอบชราอย่างรวดเร็ว ผีปอบชราเมื่อเห็นทิดกล้าวิ่งปรีเข้ามาพร้อมกับมีดในมือ มันแสยะปากกว้างส่งเสียงอย่างน่ากลัวและสาสมใจอยู่ในลำคอ จากนั้นจึงกระโดดเพียงครั้งเดียว ร่างกายของมันทะยานขึ้นไปนั่งอยู่บนหน้าต่าง มันเหลียวหน้ามามองทิดกล้า มันแสยะยิ้ม ส่งเสียงหัวร่อแหลมเล็กอีกครั้ง แล้วจึงกระโดดลงไปจากบานหน้าต่าง ได้ยินเสียงตกกระทบพื้นครั้งหนึ่ง จากนั้นจึงเป็นเสียงวิ่งเหยียบย่ำ หนักหน่วงหายไปในความมืดมิด ทิดกล้าชะโงกหน้าลงไปมองอย่างคลั่งแคล้น อีผีปอบ กูจะฆ่ามึงให้ได้ จากนั้นจึงทรุดร่างกระแทกลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาอย่างหดหู่ เมื่อตอนใกล้ฟ้าสาง เนื่องจากมีชาวบ้านอยู่สองสามคน ที่กำลังเดินทางไปนา ผ่านเรือนของทิดกล้า เห็นเขานอนหมดสติอยู่ที่ข้างเรือน ทิดกล้าฟื้นขึ้นมา แต่ก็ยังมีอาการเลื่อนลอยพูดจาไม่รู้เรื่อง เอาแต่ร้องไห้ เมื่อฟ้าสาง ผู้ใหญ่คล้อยในวัยห้าสิบเศษ ที่ได้รับข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของทิดกล้า จึงได้เดินทางมาพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคน ช่วยกันนำศพของกฐิน และลูกชายตัวน้อยไปไว้ที่วัด เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยทิดกล้านั้นยังมีอาการเศร้าสลดใจนิ่ง เงียบงันไม่กล่าววาจาออกมาแม้แต่คำเดียว จนผู้ใหญ่คล้อยต้องเข้ามาถามไถ่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอีกครั้ง ทิดกล้าจึงยอมเล่าออกมาทั้งน้ำตา
ผีปอบตัวนี้มันกำเริบเหิมเกิมเหลือเกิน มันโผล่ออกมาจากไหนกันแน่นะ ที่หมู่บ้านของพวกเราก็ไม่เคยมีปรากฏว่าจะมีผีปอบออกมาอาละวาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันน่าแปลกใจจริงๆ
นั่นสิผู้ใหญ่ ผีปอบตัวเนี้ยมันร้ายกาจมากจริงๆ นางกระถินกับลูกชายของมันที่ถูกปอบตัวนี้ฆ่าตาย มันเป็นรายที่สามที่สี่แล้วนะ เมื่อคืนวานก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นกับครอบครัวของทิดก้า ทิดชัยที่นอนเฝ้านา รุ่งเช้าก็มีคนพบศพของมันที่นอนตายอยู่ในกระท่อมกลางนา สภาพศพของมันก็ไม่ต่างจากนางกระถินแม้แต่น้อย ท้องถูกแหวกเป็นแผลกว้างลำไส้อวัยวะภายในถูกกระชากออกมาอย่างกองเรี่ยราด แล้วก็หายไปตั้งหลายส่วน และเมื่อคืนก่อนหน้า อีสร้อยลูกสาวของทิดเสริมกับนางลำดวน ก็ถูกฆ่าตายกลางดึกเหมือนกัน ในขณะที่ลงมาทำธุระส่วนตัว อีกทั้งสภาพศพก็ไม่ต่างกันแม้แต่น้อย ผีปอบตัวนี้มันอาละวาดหนักเหลือเกิน มันฆ่าคนตายไปแล้วสามคืนติด ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ มันไล่เก็บคนในหมู่บ้านหมดแน่ หากยังไม่จัดการกับมัน เห็นทีว่าหมู่บ้านของพวกเรา คงจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเสียแล้วล่ะคราวนี้
ข้าเข้าใจดีต่อความรู้สึกของทุกคน ข้าก็พยายามเกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์หลายคนในหมู่บ้านนี้ ช่วยกันออกเดินตรวจตาไปรอบหมู่บ้าน ตั้งแต่คืนที่อีสร้อยมันตายเป็นรายแรกแล้ว แต่ผีปอบตัวนี้มันเจ้าเล่ห์เหลือเกิน หลบรอดพ้นหูตาของชาวบ้านไปได้ และก่อเหตุทำร้ายคนได้ทุกคืนไป นี่หากข้ารู้ตัวว่ามันเป็นใครนะ ข้าไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่ เออผู้ใหญ่ ข้าว่าเราหาหมอผีมาปราบมันดีไหมอ่ะ อาศัยแต่กำลังของชาวบ้านคอยเดินตรวจตาเนี่ย มันไม่ได้ผลหรอกมั้ง จะปราบผีอ่ะ มันก็ต้องใช้หมอผีสิ ถึงจะถูกต้องจริงหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ดีน่ะมันก็ดีอยู่ แต่เราจะไปหาพ่อมดหมอผีได้จากที่ไหนกันแน่วะ ในหมู่บ้านของพวกเรามันก็ไม่มีเสียด้วย
ผู้ใหญ่ก็ไปปรึกษาท่านสมภารสิ ท่านสมภารเป็นภิกษุที่ทรงจริยวัตรน่าเคารพศรัทธา ข้าเชื่อว่าท่านจะต้องช่วยเหลือพวกเราได้แน่ เมื่อตกลงกันได้ดังนั้น ผู้ใหญ่คล้อย ตาเฒ่าเทิม ทิดหยดจึงพากันตรงไปที่วัดเพื่อขอพบกับเจ้าอาวาสทันที บ่ายคล้อยมากแล้ว หลังจากที่พากันลงมาจากกุฏิเจ้าอาวาส ต่างก็มีสีหน้าที่หนักอกหนักใจ เนื่องจากนำเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นจากผีปอบ มาปรึกษาและขอความช่วยเหลือต่อเจ้าอาวาส แต่ท่านกลับปฏิเสธในเรื่องการออกตัวปราบผีปอบร้าย โดยเหตุผลว่าหาใช่กิจที่สงฆ์ควรจะทำ แต่ท่านก็ได้มอบสายสิญจน์หลายเส้น ให้ต่อผู้ใหญ่คล้อย เพื่อนำไปแจกจ่ายต่อชาวบ้าน เพื่อป้องกันตนไม่ให้ผีปอบมันคุกคามเข้าใกล้ ส่วนในเรื่องของการกำราบปราบผีปอบร้ายตนนั้นท่านเสนอให้ไปขอความช่วยเหลือกับสัปเหร่อชุ่มที่อยู่ท้ายวัด อาจจะมีหนทางช่วยเหลือได้บ้าง ผู้ใหญ่คอยและชาวบ้านที่ติดตามมาทั้งหมดจึงพากันไปพบกับสัปเหร่อชุ่มทันที สัปเหร่อชุ่มเป็นชายชราในวัยเจ็ดสิบปี ร่างผอมเกร็ง ผมสั้นเกรียนขาวโพลน สัปเหร่อเฒ่า อาศัยอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมท้ายวัดมาตั้งแต่หนุ่ม ผู้ใหญ่คล้อยและชาวบ้านที่ติดตามมาได้เดินผ่านป่าช้าท้ายวัดที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่รกคลึ้ม อีกทั้งหลุมฝังศพเรียงราย สร้างความหวาดหวั่นจนเสียวสันหลัง
สัปเหร่อชุ่ม อยู่หรือเปล่า ออกมาที ข้าผู้ใหญ่คอยเอง อยู่อยู่ข้าอยู่ ผู้ใหญ่คอยหรือ มีธุระอะไรกับข้าล่ะ ถึงได้พาคนกันมาเต็มบ้านข้าไปหมดเลย
เสียงแหบแห้งดังออกมาจากภายในกระท่อม แล้วค่อยๆเดินมาหยุดอยู่ที่ชานกระท่อม
ตอนนี้ในหมู่บ้านของพวกเราเกิดเรื่องร้ายขึ้น แล้วมีคนตายไปแล้วหลายคน สัปเหร่อพอจะรู้ข่าวบ้างไหม
สัปเหร่อชุ่มเผยรอยยิ้มออกมา
อ๋อ ข่าวที่ลือกันว่ามีผีปอบมาอาละวาดฆ่าคนตายใช่ไหมล่ะผู้ใหญ่ อันที่จริงข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนักหรอก ปกติในแต่ละวันข้าก็อยู่แต่ในกระท่อมของข้าเท่านั้น จะออกไปวัดบ้างก็ตอนที่มีศพเข้ามานั่นแหละ แต่ว่า สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานี้เนี่ย มีศพของชาวบ้านเข้ามากันถี่ถ้วนเหลือเกินเลย ข้าจึงพอจะรู้ข่าวบ้างจากชาวบ้านที่มาช่วยงานศพนั่นแหละ
ใช่แล้วล่ะตาชุ่ม เรื่องนี้แหละที่ข้าและชาวบ้านทุกคนเป็นกังวล จึงให้ผู้ใหญ่คล้อยเป็นธุระ พากันตามหาตาชุ่มนี่แหละคิดว่าน่าจะช่วยเหลือชาวบ้านได้ เป็นสัปเหร่อก็ต้องมีของดีมีวิชาอาคมอยู่พอตัวใช่ไหมล่ะ
หมายความว่า ผู้ใหญ่จะให้ข้าออกหน้าปราบผีปอบตัวที่มันเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านของเรากระมัง ใช่ สัปเหร่อชุ่มน่าจะเป็นคนที่มีคาถาอาคมเก่งกาจที่สุดในหมู่บ้านทุ่งการ้องของพวกเราแล้ว น่าจะช่วยเหลือพวกเราให้พ้นจากเพศภัยหายนะในครั้งนี้ได้ ข้าขอร้องแทนชาวบ้านทุกคนด้วยเถิดนะ ช่วยชาวบ้านด้วยเถิด ข้าไม่ใช่คนที่เก่งกาจอาคมนักหรอกนะผู้ใหญ่ อันที่จริงท่านสมภารต่างหากเล่า ที่มีอาคมเข้มขลังแกร่งกล้ามากกว่าข้าที่มีอยู่ตั้งหลายเท่าเสียอีก ไม่ลองพากันไปปรึกษาขอความช่วยเหลือจากท่านดูก่อนล่ะ โธ่สัปเหร่อชุ่ม พวกข้าก็เพิ่งจะมาจากท่านสมภารนี่แหละ ท่านบอกเพียงว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์จึงแนะนำให้พวกเรามาขอความช่วยเหลือจากท่านสัปเหร่อชุ่มนี่แหละ พวกข้าก็หมดหนทางแล้วจริงๆอ่ะ หากท่านสมภารกล่าวอย่างนั้น เห็นทีว่าข้าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ข้าจะทำพิธีกำราบปอบตัวนี้เอง แต่ข้าก็ไม่อาจรับปากได้หรอกนะว่า จะกระทำได้สำเร็จหรือไม่ ผู้ใหญ่กำชับชาวบ้านทั้งหมดทีว่า ห้ามใครออกมาเพ่นพ่านอกเรือนเด็ดขาดเชียว จนกว่าฟ้าจะสาง ไม่อย่างนั้นข้าไม่อาจที่จะรับรองความปลอดภัยได้เหมือนกัน แล้วสัปเหร่อชุ่มจะให้ใครอยู่ช่วยเหลือบ้างไหม ข้าจะได้จัดคนมาให้ก่อนที่ตะวันจะตกดิน ไม่ต้องรอผู้ใหญ่ มีคนมากไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร จะเป็นภาระเสียมากกว่า ข้าคนเดียวก็พอแล้ว
ผู้ใหญ่คล้อยพยักพเยิดอย่างเข้าใจ จึงขอตัวพากันจากไป หลงเหลือเพียงสัปเหร่อเฒ่าที่นั่งทอดถอนลมหายใจยาวอยู่เพียงลำพังอย่างหนักใจ กลางดึกในคืนนั้น ชาวบ้านที่ปลูกเรือนอยู่ใกล้วัด แต่ได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวนดังอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะเงียบงันจางหายไปจนกระทั่งฟ้าสาง ตอนสายของวันนั้น ชาวบ้านทุกคนต่างก็ได้ยินข่าวร้ายที่เศร้าสลดสะเทือนขวัญ เมื่อผู้ใหญ่คล้อยตาเฒ่าเถิมและทิดหยดที่พากันเดินทางไปหาสัปเหร่อชุ่ม ถึงเรือนที่ท้ายป่าช้า ภาพแรกที่เห็น สร้างความแตกตื่นต่อคนทั้งหมดจนร่างแข็งค้างไปคู่ใหญ่ ภาพที่เห็นนั้น เป็นร่างของสัปเหร่อเฒ่าในชุดขาวคล้ายผู้ทรงศีลนอนสิ้นใจตายอยู่ที่หน้ากระท่อม
โธ่สัปเหร่อชุ่ม ไม่น่าเลย ผีปอบตัวนี้มันเป็นใคร มันมาจากไหนกันแน่วะ
คราวนี้จะทำยังไงกันดีล่ะผู้ใหญ่ขนาดตาชุ่มเป็นสัปเหร่อที่มีวิชาอาคม ยังถูกผีปอบตัวนั้นเล่นงานหนักจนถึงตาย ท่านสมภารก็ไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้ แล้วชาวบ้านจะอยู่กันยังไง ใครมันเป็นผีปอบก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
สายสิญจน์ที่ท่านสมภารให้เอาไว้เมื่อวานยังไงล่ะตาเถิม ชาวบ้านทุกคนต่างก็ได้รับกันหมดแล้ว ผูกข้อมือกันทุกคน น่าจะช่วยป้องกันผีปอบมันได้บ้างละ แล้วต้องกำชับทุกคนห้ามออกจากบ้านหลังดวงตะวันตกดินเด็ดขาด ผีปอบตัวนี้เนี่ยมันร้ายเหลือเกินนะผู้ใหญ่ ถึงจะไม่ออกจากเรือน มันก็บุกเข้าไปฆ่าคนได้อยู่ดี ดูอย่างนางกระถินกับลูกของมันสิ นอนอยู่ในเรือนแท้ๆยังถูกผีปอบบุกเข้าไปกินเป็นเหยื่อได้ง่ายๆอ่ะ หากมันยังอาละวาดไม่เว้นวันไม่เว้นคืนอยู่อย่างเงี้ย เห็นทีว่าชาวบ้านคงอพยพกันหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมดแน่ผู้ใหญ่ เอาละ ตอนนี้เองไปตามคนมาช่วยกันนำศพของสัปเหร่อชุ่มไปไว้ที่วัดก่อนเถอะวัดทิศหยด ส่วนเรื่องของผีปอบตัวนี้ เดี๋ยวข้าจะส่งคนไปสืบเสาะหาหมอผีที่มีอาคมขลัง ให้ช่วยมาปราบผีปอบตัวนี้เอง แต่ยังไงเรื่องที่สำคัญที่สุด คือต้องกำชับชาวบ้านทุกคน ห้ามออกนอกเรือนหลังตะวันตกดินเด็ดขาด
ที่บ้านของตาเฒ่าเทิมในทุกเช้าจะพบซากเป็ดนอนตายกันหลายตัว ถูกฉีกกระชากจนแหว่งวิ่น กัดกินเนื้อเครื่องในจนหมดสิ้น เป็นฝีมือของยายผีปอบอย่างแน่นอน ทิดกล้าทิดเชิดและทิดเสริมที่ล่วงรู้ข่าวในคืนนั้น จึงพากันมาซุ่มอยู่หลังแนวไม้ ห่างจากเรือนของตาเฒ่าเธอไม่มากนักเพื่อคอยดักจับยายผีปอบนั่นเอง ครึ่งคืนล่วงผ่านไปอย่างแช่มช้า ร่างล่างหนึ่ง ค่อยๆเดินตรงเข้าไปยังเล้าเป็ดที่อยู่ใต้ถุน บ้านของตาเฒ่าเทิมอย่างแช่มช้า เมื่อไปถึงจึงค่อยๆเปิดประตูออกอย่างเงียบงัน แต่ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ที่ฝูงเป็ดหลายตัวกลับนิ่งเงียบงัน ไม่ส่งเสียงร้องออกมาแม้แต่ตัวเดียว ทิดกล้าและพวกเห็นร่างดำตะคุ่มที่เข้าไปในเล้าเป็ด มันนั่งลงและยื่นมือคว้าเป็ดตัวที่อยู่ใกล้มือเข้าปาก กัดเคี้ยวกินอย่างง่ายดาย โดยที่พวกมันไม่มีท่าทีดิ้นรนแม้แต่น้อย เมื่อได้เห็นผีปอบฆาตกรที่ฆ่าลูกเมียตนอยู่ทางเบื้องหน้าความคลั่งแค้นจนพลุ่งพล่านก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีผีปอบคืนนี้มึงไม่รอดแน่กูจะฆ่ามึงล้างแค้นให้กับลูกเมียกูวิ่งพรวดพลาดตรงเข้าประตูไปอย่างรวดเร็ว ดาบที่อยู่ในมือเงื้อขึ้นสูง ตวัดฟันฉับลงมาอย่างรวดเร็วยายผีปอบ มันเหลียวหน้าที่เปรอะเปื้อนแดงฉานที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆหันกลับมามองทิดกล้าแวบหนึ่ง พร้อมรอยยิ้มที่สยะ จากนั้นร่างที่นั่งพันพุ่งกระโจนดีดตัวไปทางด้านหน้าอย่างรวดเร็ว เพียงครั้งเดียวร่างของยายแก่ผีปอบ ก็ลอยห่างไปยืนสยายยิ้มอยู่ทางด้านในติดรั้วเล้าเป็ดอย่างน่าเหลือเชื่อดาบของทิดกล้าที่ฟันฉับไปเต็มแรงกลับผิดพลาดเป้าหมาย
<laughs> ดีเหลือเกิน ดีจริงๆ ข้าไม่ได้กินคนมาหลายวันแล้ว พวกเจ้ามาหาข้าถึงที่ ลาภปากของข้าซะจริง <laughs> มามามาให้ข้ากินเสียเถอะนะ <laughs>
พร้อมกระโดดพุ่งทะยานเข้ามาหาคนทั้งสามอย่างรวดเร็ว ทะยานเข้ามาถึงร่างของคนทั้งสามจู่ๆพลานบังเกิดเสียงปืนดังขึ้นเสียก่อนอย่างกระทันหันร่างของยายผีปอบพลันฟาดลงกับพื้น รีบพากันออกมาสิวะมัวยืนเซ่อกันอยู่ทำไม ทิดกล้าทิดเชิดและทิดเสริมจึงได้สติ รีบผุนผันเพ่นออกมาจากเล้าเป็ดกันอย่างขวัญกระเจิง พากันไปหลบอยู่ด้านหลังของตาเฒ่าเทิม ยายผีปอบที่ถูกยิง จนล้มฟุบลงไปกับพื้นอยู่ชั่วครู่ มันค่อยๆขยับร่างผุดลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้า โดยที่ร่างของมันหาได้รับบาดเจ็บจากคมกระสุนแม้แต่น้อย
<laughs> พวกแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ขนาดไอ้สัปเหร่อยังสู้ข้าไม่ได้เลย จนต้องกลายเป็นอาหารของข้า พวกแกอย่าดิ้นรนต่อไปอีกเลย มาให้ข้ากินเสียเถอะ
พันกระโจนพุ่งร่างทะลุเล้าเป็ดออกมา เพียงพริบตาเดียว ร่างของยายผีปอบก็ลอยมาใกล้ถึงกลุ่มคนอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่มันจะเข้าไปถึงกลุ่มคนทางด้านข้างพลันได้ยินเสียงวิ่งเหยียบย่ำดังทึบหนักรัวเร็วเมื่อคนทั้งสี่เหลียวหน้าไปมองดวงตาพลันเบิกโพลงอีกครั้งอย่างตะลึงลานเมื่อพบเห็นลำตัวขนาดใหญ่ของควายตัวหนึ่ง ที่ควบพุ่งทะยานเข้ามาอย่างฉับไว พุ่งปะทะชนเข้ากับร่างของยายผีปอบ
โอ้ย
ร่างของมัน ลอยคว้างออกไปทางด้านข้างตามแรงปะทะ มหิงสามหึมาสีดำทะมึน รีบควบปี่ประชิดทันควัน ก้มหัวต่ำสะบัด สองเขาไปมาระดมทั้งขวิดทั้งทิ่มแทง ใส่ยายผีปอบที่ยังนอนเกลือกกลิ้งอยู่ที่พื้น ในเวลานั้นเอง ร่างของผู้ใหญ่คล้อยจึงเดินออกมา จากที่หลังต้นไม้ใหญ่ พร้อมด้วยชายชราอีกคน ที่แต่งกายด้วยชุดขาวราวกับผู้ทรงศีล ผู้ใหญ่คล้อย
พวกเองสามคนมันละห่ำผุนผันกันเสียจริง ที่คิดกล้าจะล่าผีปอบตัวนี้ ขนาดสัปเหร่อชุ่มยังสู้มันไม่ได้เลย แล้วพวกเองจะเอาอะไรไปสู้กับมันได้ว่าไอ้ทิศก้า ไอ้ทิศเชิด ไอ้ทิศเสริม อยากตายกันนักหรือยังไง ท่านนี้คืออาจารย์ผิน หมอปราบผีจากหมู่บ้านดอนโพ ท่านเดินทางมาหาข้าเมื่อตอนเย็นก่อนพบค่ำ
หมอปราบผีอย่างนั้นหรือผู้ใหญ่ ก็ดีสิ หากกำจัดผีปอบตัวนี้ไปได้ หมู่บ้านของพวกเราจะได้สงบสุขกันเสียที ปอบตนนี้มันร้ายกาจจริงๆ เมื่อเดือนก่อนมันอาละวาดอยู่ที่หมู่บ้านดอนโพของข้า ข้าทำพิธีเพื่อสะกดกำราบมันไว้ แต่มันฉลาดเจ้าเล่ห์ หลอกล่อข้าจนหลบหนีไปได้จากหมู่บ้านดอนโพได้สำเร็จ มันร้ายกาจนัก หากปล่อยเอาไว้จะต้องสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ข้าจึงตัดสินใจออกติดตามเพื่อปราบมันให้จงได้ และเมื่อรู้ข่าวว่ามันกำลังอาละวาดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ข้าจึงรีบเดินทางมาเพื่อจัดการกับมันนี่แหละ พวกเองวางใจได้ ครั้งนี้ข้า จะไม่ปล่อยให้มันหลบหนีพ้นมือข้าไปได้เด็ดขาด กล่าวจบ จึงล้วงมือลงไปในย่ามผ้า หยิบสายสิญจน์ที่มีความยาวราวคืบกว่า ออกมาหนึ่งเส้น พนมมือร่ายบนบริกรรมคาถา มันกระโจนถอยหลบเลี่ยงจากสองเขาของควายธนูห่างออกไปหลายก้าว จากนั้นจึงลอยตัวสูง อยู่เหนือลำตัวของควายธนู ร่างของยายแก่ผีปอบที่ลอยค้างอยู่ในกลางอากาศมันอ้าปากกว้างจากนั้นสิ่งอัศจรรย์ ที่น่าแตกตื่นจึงอุบัติขึ้น เมื่อปรากฏงูจงอางสีดำทะมึนเลื้อยออกมาจากปากของนางอย่างน่าสยดสยองงูจงอาง เมื่อเลื้อยหลุดออกมาจากปากของยายผีปอบ ลำตัวยาวของมัน พันตกกระทบพื้น ลำตัวของมันพลันขยายใหญ่โตขึ้น จนกระทั่งกลับกลายเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ จากนั้นจึงพุ่งเข้าใส่ควายธนูอย่างดุร้าย งูจงอางบริวารของยายผีปอบ มันทั้งฉกทั้งกัดไปที่ลำตัวของควายธนูอีกทั้งยังถูกลำตัวยาวของพญาอสรพิษ รัดพันตัวอย่างรวดเร็วควายธนูพยายามดิ้นรน เพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการได้แต่แรงรัดมหาศาล กลับทวีความรุนแรงขึ้นอีก จนในที่สุดควายธนูจึงแผดเสียงร้องดังอย่างเจ็บปวด พร้อมกับลำตัวมหึมาที่ล้มฟาดลงกับพื้น แน่นิ่งหมดฤทธิ์ ยายผีปอบที่ลอยตัวค้างอยู่กลางอากาศ มันส่งเสียงหัวเราะแหลมเล็ก อย่างถูกอกถูกใจ มองควายธนูที่สิ้นฤทธิ์ค่อยๆหดเล็กลงจนกลายเป็นเพียงหุ่นดินปั้นขนาดย่อมอย่างสาสมใจ แต่ยังไม่ทันที่ยายผีปอบ จะลอยตัวหลบหนีไปไหน สายสิญจน์เส้นหนึ่งพันล่องลอยตวัดรัดพันล่างของยายผีปอบเอาไว้อย่างแน่นหนา อีกทั้งเส้นสายสิญจน์อาคมยังคล้ายเพลิงบรรลัยการจากนรกอเวจี บังเกิดเป็นเปลวไฟที่ลุกโชน แผดเผาร่างกายของนางอย่างเจ็บปวดสาหัส ร่างร่วงตกกระแทกพื้น เกลือกกลิ้นดิ้นรนไปมาอย่างทรมาน
โอ้โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนปล่อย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 ข้าปล่อยข้าไปข้าทรมานเจ็บปวดซะเหลือเกินข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วปล่อยข้าไปเสียเถิดนะข้ายอมแล้ว
ยายผีปอบพยายามดิ้นรนแผดเสียงร่ำร้อง วิงวอนออกมาอย่างสาหัสทรมาน อาจารย์ผินค่อยๆเดินเข้ามาหาร่างของนางอย่างแช่มช้าทีละก้าว เมื่อเดินเข้าไปใกล้ลำตัวยาวของงูจงอาง บริวารของผีปอบ ที่ชูคออย่างดุร้าย อาจารย์ผินใช้ปลายไม้เท้าจ่อจี้ไปที่ส่วนหัวของมันอย่างใจเย็น ปากร่ายบ่นบริกรรมพระเวท จนพลันลำตัวขนาดใหญ่ของงูจงอาง จึงสูญสลายหายไป จากนั้นอาจารย์ผิน จึงจ้องมองไปที่ร่างของยายผีปอบ ที่ค่อยๆสูญสลาย หลงเหลือเพียงแค่กองเถ้าธุลี จบสิ้นกันเสียที ผีปอบตัวนี้ ถูกข้าทำลายจนดวงวิญญาณสูญสลายแล้ว ต่อไปหมู่บ้านของพวกเอง จะไม่มีผีปอบมารังควานอีกต่อไป ชาวบ้านในหมู่บ้าน จึงได้ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง